สวัสดีทุกท่านนะครับ ครั้งนี้กลับมาพร้อมกับปัญหานะฮะ จริงๆผมเคยเจอปัญหานี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่เข็ดว่าอย่างนั้น ก็คือปัญหาที่ของเสียมันไม่มีเลยครับในระบบ ก็คือเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งใสแจ๋วอ่ะ จริงๆนี่ไม่มีนะฟอสเฟตไม่มีอะไรเลย พยายามมองข้างๆจริงๆเขามองจากทางด้านบนนะฮะ แต่ว่ามันใสมากมองอะไรไม่เห็นนะครับอันนี้วางทิ้งไว้นี่ น่าจะมีประมาณ เกิน5 นาทีละ นะครับในเตดก็ใส มองอะไรไม่เห็นนะครับคือคนส่วนใหญ่นะครับที่ทำตู้ทะเลเลี้ยงปะการังเนี่ย จะพยายามทำให้สองตัวเนี้ยต่ำๆนะครับ เขาบอกว่ามันจะทำให้ปะการังพวกเขาพวกอะไรพวกนี้สีมันจะสวยขึ้นหวานขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้ามันต่ำเกินไปเนี่ยแบบนี้มันก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะฮะ พามาดู ปัญหานะฮะ สิ่งที่จะพบเห็นได้เลยคือพวก ของอ่อนพวกเห็ดพวกนี้ ถ้าจำกันได้นะครับลองย้อนกลับไปดูเนี่ย เห็ดมันจะดอกใหญ่ ดอกใหญ่เลย นะครับ เอียนี่ ก็จะใหญ่กว่านี้เป็นเท่าตัวนะครับตอนนี้ก็คือเหมือนหดอะนะฮะ ก็จะเกิด เป็นคล้ายๆวิกฤตคือมัน low nutrient ก็คือพวก ถ้าใช้พูดง่ายๆคือปุ๋ยครับมันน้อยนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาก็ สังเคราะห์แสง นะครับแม้ว่าเขาจะเป็นสัตว์ ก็จริงนะครับแต่ว่าเขาก็ใช้ การมีชีวิตอยู่ด้วยการสังเคราะห์แสงนะครับวิธีสังเกตง่ายๆนะครับสังเกตหินนะฮะ พวกหินพวกฐานแฟลตพวกนี้ไอ้นี่ผมวางมา ก็ไม่ต่ำกว่าเป็นปีอะนะครับอยู่ในบ่อนี้มาในอ่างนี้มาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าขาวจั๊วเลย คือตะไคร่ไม่มีเลยนะฮะ ตะไคร่ไม่มี มาดูที่อ่างนี้อ่างนี้จริงๆ อันนี้ก็เพิ่งจะเอามาลงอะนะครับมันก็เลยยังดูไม่ได้ นี่เป็นหินที่ วางทิ้งเอาไว้ในระบบมา นานเป็นปีแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าไม่มีตะไคร่อยู่เลยอ่ะน่ากลัวมาก น่ากลัวมากนะครับถ้าจำกันได้นะครับ อ่างนี้เนี่ยผมเลี้ยงสาหร่ายจำได้ไหมครับ เลี้ยงสาหร่ายอ่างนู้นก็เลี้ยงสาหร่ายนะครับ คือ สิ่งมีชีวิตมันน้อยมากเกินไปนะครับ ปลาเนี่ยมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวเองตัวเล็กๆแต่สาหร่าย ใส่ลงไป2อ่างใหญ่ๆนะครับตอนนี้เอาออกหมดเลย เหลืออ่างนู้นอ่างเดียวนะครับแล้วก็เล็กๆด้วยน้อยนิดเดียวเองนะครับ ปะการังทุกอย่างเริ่ม drop หมดนะครับ ไปเริ่มไม่บาน เป็นปัญหาเกิดขึ้นแต่ว่าผมสังเกตอะไรอย่างหนึ่งนะ ผมว่า pumping ปั๊มแรงขึ้นเยอะเลยอะ เนี่ย pumping ปั๊มกันเก่งมาก
เต้นเลย
ไม่แน่ใจว่า มันเป็นเพราะว่าของเสียมันน้อยหรือเปล่าอันนี้ เท่าที่ผมสังเกตนะ เมื่อก่อนตอนที่ผมเกิดวิกฤตแบบนี้เนี่ยไอ้เจ้า pumping พวกนี้ก็ ปั๊มกันขยันขันแข็งแบบนี้เหมือนกันนะ ถามว่าผมรู้มาก่อนหน้านี้ไหมก็พอจะรู้นะครับ ก็ช่วงนั้นเนี่ย ผมใช้วิธีคือตู้เนี้ยของผมเนี่ยมีของเสียค่อนข้างเยอะนะครับคือไนเตรตเนี่ย มีประมาณ70ได้เลยล่ะก็คือเกิน50นะครับ ฟอสเฟตเนี่ย 0.05 ได้โดยประมาณนะครับผมก็เอาไอ้น้ำ ในระบบ ตู้เนี้ยนะครับไปถ่ายกับข้างนอก คือไปแลกมา แล้วก็เอาข้างนอกเนี่ยมาใส่ ในนี้ นะครับก็คือลองดูครับว่ามันเป็นยังไง ผลก็คือว่าดีได้ช่วงหนึ่งครับเพราะว่าข้างนอกเนี่ย เขาได้รับสารอาหารได้รับปุ๋ยเอาว่าง่ายๆนะครับ จากใน ตู้ทะเลของผมตู้นี้นะฮะ ก็ดีได้ แป๊บหนึ่งครับดีได้ช่วงหนึ่งประมาณสักเดือน2เดือนได้นะครับ หลังจากนั้นเหรอ ตู้นี้ไนเตรตกลายเป็นศูนย์เหมือนกันครับ แต่ฟอสเฟตเนี่ยพุ่งครับน่าจะเกิน 0.1 ไปแล้วผมก็ไม่แน่ใจ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ในตู้นี้สารอาหารก็แทบไม่มีแล้วเหมือนกันข้างนอกเนี่ยทั้งไนเตรตฟอสเฟตก็คือไม่มีเลยนะครับ คือสิ่งสำคัญนะครับก็คืออยากจะบอกกันเอาไว้นะครับฝากเพื่อนๆกันเอาไว้ว่า คือหลายๆคนเนี่ย เริ่มตั้งตู้ทะเลมาก็จะพยายามดึงเอาของเสียออก นะครับคือมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแหละครับแต่ว่า พยายามเอะใจ ดูพวกตะไคร่น้ำดูพวกของอ่อนดีๆครับถ้าเกิดเขาเกิดปัญหาหรือ มีปัญหาในลักษณะที่ ตะไคร่น้ำเริ่มลดลงนะครับ หินเริ่มขาวขึ้นนะครับจากที่เคยมีตะไคร่นะครับ พยายามวัดค่าน้ำดูนะครับไนเตรตควรมีครับควรจะมีปลอดภัยกว่าเยอะ ฟอสเฟตก็ควรมีนะครับปลอดภัยกว่า นะฮะ เพราะว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ย เวลามีของเสียเยอะๆนะครับ สิ่งที่จะเจอก็คือรำคาญตะไคร่น้ำนะครับแล้วก็หินมันก็จะดูไม่สวยนะฮะ แต่ว่าเวลาเจอ Low nutrient ก็คือ ปุ๋ยมันไม่มีเลยเนี่ยปะการังตายนะครับแต่ตอนที่มันเยอะๆเนี่ยมันไม่ตายนะมันก็ยังอยู่ได้แถมไอ้พวกของอ่อนเนี่ยโตเร็วด้วย นะครับจะมีก็แค่หงุดหงิดแค่พวกของแข็งพวกนี้สีมันจะดำ นะครับมันก็อาจจะไม่ออกเป็นสีเขียวอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ยังไงก็ ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับ คือ เป็นประสบการณ์เอามาแชร์กันนะครับ ว่า ถ้าเราเกิดเจอ อาการ ตะไคร่เริ่มหายนะครับของอ่อนเริ่ม drop ก็ให้ระวังตัวกันเอาไว้ในเรื่องของพวกของเสียเรื่องปุ๋ยพวกนี้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้วิธีแก้ของผมเนี่ย ผมก็พยายาม ใส่พวกอาหารสดนะครับใส่พวกอาหารสดลงไป จริงๆมันมีสารเคมีนะมันมีใส่ไนเตรตใส่ฟอสเฟตลงไปเลยอะแต่ผมถือว่าพวกนั้นเป็นสารเคมีอะถ้าเป็นไปได้ผมพยายามจะไม่ใส่นะครับ มันเป็นทัศนคติของผมเองแหละบางคนเขา ก็ใส่กันครับมันไม่เรื่องผิดอะไรนะครับแต่ว่าก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่า ตู้เราโลแล้วเนี่ยเราไปใส่ อาหารสดแบบโครมเดียวอะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ากว่ามันจะสะสมเป็นไนเตรตได้เนี่ยมันต้องผ่านแอมโมเนียก่อนนะ คือระบบของเรานี่ เราอาจจะดูแลแอมโมเนียได้แค่ในระดับหนึ่งอะครับได้แค่ในระดับหนึ่ง อยู่ๆคุณไปเพิ่มโป้งลงไปเลยเนี่ยแอมโมเนียมันพุ่งนะฮะ ก็ปลาอาจจะมีปัญหาได้นะครับปะการังก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันมันไม่เหมือนตอนเราตั้งตู้ครับตอนเราตั้งตู้มันไม่มีสิ่งมีชีวิตนี่ใช่ไหมฮะ เราก็ ยัดลงไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่ชอบนะเพราะว่าสุดท้ายมันก็ไปสะสมเป็นไนเตรตอยู่ดีเป็นปัญหาอยู่ดีนะครับ โอเคนะครับถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังจะมีโปรเจกต์ ตั้งตู้สำหรับมือใหม่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าไปดูคลิปเก่าๆที่ผมไม่ได้ตอบเนี่ยก็มีปัญหาสำหรับคนที่เขาเป็นมือใหม่ๆนะครับส่วนมือเก่าๆ ก็ผมไม่กล้าอาจเอื้อมนะฮะ ยังไงก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรผมจะได้รีบมาอัปเดตเลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ